อุบัติเหตุการบินไทยเที่ยวบินที่ 311 ได้พุ่งชนเทือกเขาหิมาลัย ในขณะที่กำลังเตรียมร่อนลงจอดที่ท่าอากาศยานตรีภูวัน เมืองกาฐมาณฑุ ประเทศเนปาล และได้กลายเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ได้รับการพูดถึงไปทั่วโลก มันเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องบินลำนี้กันแน่นะครับ เรื่องราวของการบินไทยพุ่งชนเทือกเขาหิมาลัยจะเป็นอย่างไร คลิปนี้หัวหน้าเผ่าจะเล่าให้ฟังนะครับ ต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม ปี 2535 หรือว่าประมาณ 31 ปีที่แล้ว ซึ่งเครื่องบินที่ได้ทำการบินในครั้งนี้ก็คือนะ Airbus A310 ของสายการบินไทย โดยมีกำหนดการเดินทางเนี่ยจากสนามบินดอนเมือง มุ่งหน้าไปยังสนามบินของตรีภูวัน ที่เมืองกาฐมาณฑุประเทศเนปาล ซึ่งมีผู้โดยสารวันนั้นเนี่ยทั้งหมด 99 คน และลูกเรือทั้งหมด 14 คน รวมแล้วทั้งหมด 113 คน โดยกัปตันก็คือนายปรีดาสุทธิไหม เป็นอดีตนายทหารอากาศ ซึ่งมียศเป็นเรืออากาศโท อายุ 41 ปี ถือว่าเป็นนักบินที่มีฝีมือคนหนึ่งในการบิน ซึ่งกำลังจะได้เลื่อนขั้นเป็นนักบินฝ่ายบริหาร ส่วนนักบินผู้ช่วยเนี่ยมีชื่อว่านายภูลทัศน์บุญยเวศ อดีตเนี่ยเป็นนายทหารอากาศ ยศนาวาอากาศตรี อายุ 52 ปี ถึงจะเป็นนักบินผู้ช่วยก็ตามแต่ เขาก็มีประสบการณ์การบินมาที่กาฐมาณฑุถึง 14 ครั้งในรอบของปีนี้ ซึ่งกาฐมาณฑุเนี่ยเป็นเมืองหลวงของประเทศเนปาล ตั้งอยู่บริเวณเทือกเขา ของเทือกเขาหิมาลัย และถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นหน้าเป็นตาของประเทศเนปาล โดยสภาพภูมิประเทศอากาศที่มีทิวทัศน์เป็นภูเขาที่สลับซับซ้อน และถูกปกคลุมด้วยหิมะ ซึ่งเป็นภาพที่ดูแปลกตาสำหรับคนทั่วไปทำให้เมืองกาฐมาณฑุเปรียบเสมือนสวงสวรรค์ของนักท่องเที่ยว แต่ในทางกลับกันนะครับ มันไม่ใช่สวรรค์ของนักบิน เขาว่ากันว่าสนามบินแห่งนี้เป็นสนามบินที่นำเครื่องลงจอดยากเป็นอันดับต้นๆของโลกก็ว่าได้ เนื่องจากบริเวณโดยรอบของสนามบินเนี่ยเต็มไปด้วยภูเขาสูงที่มีเทือกเขาสลับซับซ้อน และยังมีสภาพอากาศแปรปรวนอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเมฆหมอกอากาศลมฟ้าอากาศ มีการแปรปรวนอยู่อย่างตลอดเวลา ดังนั้นนักบินเนี่ยที่จะนำเครื่องบินมาจอดที่นี่ ก็ต้องมีความเชี่ยวชาญชั้นสูง และยิ่งต้องมีความท้าทายเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะสนามบินแห่งนี้เนี่ยไม่มีเรดาร์ นะสนามบินแห่งนี้ไม่มีเรดาร์ ทำให้หอบังคับการบินเนี่ย ไม่สามารถรู้ตำแหน่งของเครื่องบินที่จะลงจอดได้ ซึ่งมีวิธีเดียวที่หอบังคับการจะรู้ตำแหน่งของเครื่องบินได้ ก็คือต้องสอบถามจากนักบินเท่านั้นทำให้การที่จะนำเครื่องมาลงจอดที่นี่ นักบินต้องอาศัยการมองเห็นด้วยสายตา เพื่อบอกตำแหน่งเครื่องบินของตัวเองเนี่ยเป็นระยะเป็นระยะ ถึงแม้ว่าสภาพอากาศจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ขณะที่นักบินมีวิสัยทัศน์ในการมองเห็นเพียงไม่กี่สิบเมตร แต่การบินในวันนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะเรียบร้อยไปด้วยดี เมื่อเครื่องบินกำลังจะบินเข้าใกล้สนามบินตรีภูวัน ผู้ช่วยนักบินได้ติดต่อขอลดระดับเพื่อที่จะลงจอดที่รันเวย์ 02 ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของสนามบิน ถึงแม้ว่าสัญญาณจะไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่เจ้าหน้าที่ทางภาคพื้นดิน ก็อนุญาตให้ลงจอดที่รันเวย์ 02 ได้ ชื่อของรันเวย์ 02 เนี่ยเป็นรันเวย์ที่ตั้งอยู่ทางทิศใต้ โดยสภาพแวดล้อมของเครื่องบิน ที่มีภูเขารอบล้อมเอาไว้รอบทิศทาง เส้นทางเดียวเนี่ยที่จะนำเครื่องลงมาจอดได้ ก็คือต้องนำเครื่องบินเข้ามาทางทิศใต้เท่านั้น ซึ่งมีภูเขาที่เตี้ยกว่าเส้นทางอื่นๆ ในขณะที่กัปตันเนี่ยเริ่มลดระดับการบินอยู่นั้น เจ้าหน้าที่ทางภาคพื้นดินได้แจ้งว่าไม่สามารถลงจอดที่รันเวย์ทางทิศใต้ของสนามบินได้ เนื่องจากมีสภาพอากาศแปรปรวน และมีฝนตกหนักบริเวณนั้น เจ้าหน้าที่ยังขอให้กัปตันบินวนไปจอดที่รันเวย์ทางทิศเหนือของสนามบิน หรือที่เข้าใจง่ายๆก็คือ การที่ให้นักบินเนี่ยไปลงจอดอีกด้านหนึ่งนั่นเอง การลงจอดที่รันเวย์ 02 ก็ถือว่าเป็นการลงจอดที่ยากพอสมควรแล้ว แต่ในทางกลับกันนะครับ จะต้องไปลงจอดที่รันเวย์ 20 ความยากในการลงจอดก็เพิ่มมากขึ้นไปอีก เพราะด้านหลังของรันเวย์ 20 เนี่ย มีภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงมาก ซึ่งไม่มีทางที่จะนำเครื่องบินลงจอดได้อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่ากัปตันเนี่ยจะมีประสบการณ์สูงก็ตามแต่เขามองว่าการลงจอดทางทิศเหนือของสนามบินตรีภูวันเนี่ยมันเป็นอันตรายมากเกินไป เขาจึงขอให้นักบินผู้ช่วยตรวจสอบปริมาณเชื้อเพลิง เพื่อเปลี่ยนเส้นทางที่ลงจอดเป็นสนามบินในประเทศอินเดียแทน แต่ในระหว่างที่เครื่องบินเนี่ยกำลังจะทำการเปลี่ยนเส้นทาง เจ้าหน้าที่ทางภาคพื้นดินก็ได้ติดต่อมาอีกครั้งว่า ตอนนี้เนี่ยสามารถจอดลงที่รันเวย์ 02 ทางทิศใต้ของสนามบินได้แล้ว ทางด้านของกัปตันเนี่ยจึงสอบถามเจ้าหน้าที่ทางภาคพื้นดินกลับไปว่า ตอนนี้สภาพอากาศและวิสัยทัศน์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง แต่ทางหอบังคับการกลับตอบไม่ตรงประเด็น โดยตอบเพียงว่าสามารถเอาเครื่องลงจอดได้เท่านั้นตอบมาแค่นี้นะครับ และในที่สุดกัปตันจึงตัดสินใจนำเครื่องไปจอดที่รันเวย์ 02 ตามเดิม แต่ระหว่างที่ทำการลงจอดปรากฏว่าแฟลปของเครื่องบินเนี่ยเกิดการกางไม่เท่ากัน ซึ่งหน้าที่ของแฟลปนะที่ว่านั้นเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ติดอยู่กับปีกของเครื่องบินทั้งสองข้าง มันจะยื่นออกมาเพื่อเพิ่มน้ำหนักของปีก เพื่อทำให้ปีกของเครื่องบินนั้นใหญ่ขึ้น เป็นการพยุงให้เครื่องบินเนี่ยร่อนลงได้อย่างปลอดภัย การที่แฟลปของเครื่องบินทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ มันส่งผลถึงระยะการเบรกขณะลงจอดที่รันเวย์ ซึ่งโดยปกติทั่วไปเนี่ยถ้าสภาพแวดล้อมบริเวณสนามบินเป็นที่โล่ง การลงจอดในลักษณะนี้ก็เป็นเรื่องที่สามารถทำได้ แต่สำหรับสนามบินตรีภูวัน ที่มีขนาดของรันเวย์ยาวเพียงแค่ 3 กิโลเมตร ในขณะที่ด้านหลังของสนามบินเนี่ยยังเป็นเทือกเขาสูงชันอีกด้วย เมื่อแฟลปของเครื่องบินทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ กัปตันจึงตัดสินใจยกเลิกการลงจอดในครั้งนี้ แต่ในวินาทีต่อมาแฟลปก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติ แม้ว่าแฟลปจะเกิดปัญหาในระยะเวลาอันสั้น แต่สำหรับในเวลาคับขันแล้ว เวลาเพียงเท่านั้นมันก็มากเกินพอ ที่จะทำให้เครื่องบินมันอยู่สูงกว่าระดับปกติที่จะสามารถลงจอดได้ กัปตันเนี่ยจึงรีบติดต่อไปที่หอบังคับการอีกครั้ง เพื่อจะขอเลี้ยวเครื่องบินไปทางซ้ายเพื่อเบนหัวกลับไปเริ่มต้นใหม่สำหรับคนทั่วไปแล้วเนี่ยบนท้องฟ้าเป็นเพียงภาพว่างเปล่าที่มองไม่เห็นอะไรเลย แต่สำหรับทางการบินแล้วบนท้องฟ้ามันมีเส้นทางการจราจรของเครื่องบินอยู่ ซึ่งแต่ละจุดบนท้องฟ้าเนี่ยจะมีชื่อเรียกเป็นของตัวเองทำให้นักบินและหอคอยควบคุมการบินเข้าใจตรงกันว่าเครื่องบินกำลังอยู่ตรงจุดไหน ในระหว่างที่กัปตันได้ติดต่อไปที่หอบังคับการบิน ซึ่งเป็นการติดต่อทางวิทยุก็ไม่ได้เป็นใจเอาซะเลยนะกัปตันพยายามติดต่อกลับไปถึง 3-4 ครั้ง แต่ว่าไม่มีการตอบกลับมาทำให้บรรยากาศในห้องนักบินเนี่ยเริ่มวุ่นวายเพราะถ้าเครื่องบินเนี่ยบินตรงไปเรื่อยๆ ข้างหน้าจะเป็นภูเขาสูง อาจจะทำให้เครื่องบินเนี่ยพุ่งชนภูเขาก็เป็นไปได้ ในจังหวะนั้นเองหอบังคับการบินได้ติดต่อกลับมาว่าไม่สามารถนำเครื่องบินหักหลบไปทางซ้ายได้ เพราะมีเครื่องบินอีกหนึ่งลำกำลังบินอยู่ ทำให้กัปตันตัดสินใจเลี้ยวขวาเพื่อตั้งลำใหม่เพื่อนำเครื่องกลับมายังจุดรีมิโอ โดยกัปตันเนี่ยพยายามติดต่อกับภาคพื้นดินด้วยตัวเอง ทั้งๆที่จริงแล้วมันควรจะเป็นหน้าที่ของนักบินผู้ช่วย ด้วยความที่กัปตันเนี่ยทำหน้าที่หลายอย่าง กัปตันเผลอไปหมุนปุ่มบังคับเลี้ยวมากเกินไป เครื่องบินจึงหักเลี้ยวเป็นวงกลมทำให้เครื่องบินเนี่ยมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือที่เต็มไปด้วยหน้าผาสูงชัน ภูเขาสลับซับซ้อน และสิ่งที่เลวร้ายไปกว่านั้นนะก็คือสนามบินตรีภูวันเนี่ย ไม่มีระบบเรดาร์ เนื่องจากสภาพภูมิประเทศอากาศเต็มไปด้วยภูเขาสูงชันทำให้เครื่องสัญญาณของเรดาร์เนี่ยทะลุผ่านไม่ได้ทำให้ภาคพื้นดินเนี่ยไม่รู้ว่าเครื่องบินอยู่ตรงไหนกันแน่ ในขณะที่นักบินเองก็หลงทิศทางเช่นกัน ซึ่งทางกัปตันได้สอบถามถึงทัศนวิสัยและสภาพอากาศที่สนามบินตอนนี้เนี่ย ซึ่งหอบังคับการเนี่ยยืนยันกลับมาว่าทัศนวิสัยดีเยี่ยม สามารถลงจอดได้ แต่สิ่งที่นักบินทั้งสองคนนั้นกำลังเห็นมันก็คือหมอกที่หนาทึบที่ไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลยเห็นเพียงหมอกทึบเท่านั้น ก่อนที่กัปตันจะสั่งให้นักบินผู้ช่วยให้กรอกข้อมูลลงไปในเครื่องนำร่องเพื่อให้เครื่องบินเนี่ยบินไปที่จุดโรมิโอแต่ปรากฏว่านักบินผู้ช่วยกรอกข้อมูลไม่สำเร็จ โดยเครื่องได้ฟ้องขึ้นมาว่าหาจุดโรมิโอไม่พบ เอางานเข้าสิครับในระหว่างนั้นเนี่ยเสียงเตือนต่างๆในเครื่องบินมันดังขึ้นรัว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 หนึ่งในเสียงนั้นคือเสียงสั่งให้นักบินเนี่ยเชิดหัวขึ้นทางด้านผู้ช่วยนักบินเนี่ยสังเกตเห็นความผิดปกติที่หน้าจอก่อนจะบอกกัปตันไปว่าตอนนี้เราเนี่ยน่าจะอยู่ทางตอนเหนือของสนามบินแต่กัปตันกลับไม่สนใจและยังเถียงนักบินผู้ช่วยว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นหน้าจอของคุณเนี่ยน่าจะเสียและหลังจากนั้นอีกไม่กี่วินาทีเครื่องบินก็ได้พุ่งชนกับเทือกเขาที่มีความสูงถึง 11,500 ฟุต หลังจากขาดการติดต่อสื่อสารกับหอบังคับการบินเนี่ยทางเจ้าหน้าที่จึงช่วยกันออกตามหาทางทิศใต้ของสนามบิน ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานว่าเครื่องบินน่าจะเกิดอุบัติเหตุทางทิศใต้ การค้นหาเนี่ยกินเวลาไปทั้งหมด 2 วันด้วยกัน แต่กลับไม่พบจุดที่เครื่องบินตกนะครับ จนกระทั่งมีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ทางทิศเหนือ ได้มาให้เบาะแสว่า พวกเขาเนี่ยได้ยินเสียงระเบิดที่ดังมาจากเทือกเขาทางทิศเหนือ ทางเจ้าหน้าที่จึงไปค้นหาบริเวณนั้น และในที่สุดก็พบซากเครื่องบิน จากการตรวจสอบนะครับไม่มีผู้โดยสารคนใดรอดชีวิตแม้แต่คนเดียว ซ้ำร้ายไปกว่านั้นนะครับ เจ้าหน้าที่ที่ไปค้นหาจุดตกของเครื่องบิน ได้เกิดเสียชีวิตลงกระทันหันอีกหนึ่งราย เนื่องจากสภาพอากาศที่เบาบางบนเทือกเขาสูง ในเวลาต่อมาเนี่ยทีมสืบสวนสันนิษฐานว่าก่อนเกิดอุบัติเหตุเครื่องบินตกกัปตันทำหน้าที่ควบคุมเครื่องบิน และได้ติดต่อวิทยุไปกับหอบังคับการบินไปด้วยในเวลาเดียวกัน ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยกัปตันจะมีหน้าที่ควบคุมเครื่องบิน ส่วนนักบินผู้ช่วยจะมีหน้าที่ติดต่อวิทยุกับหอบังคับการ แต่ในระหว่างที่เหตุการณ์คับขันด้วย ตัวกัปตันนั้นนะที่เป็นอดีตทหาร โดยมียศสูงกว่าผู้ช่วยนักบิน และเป็นคนที่กำลังจะได้เลื่อนขั้น ให้ได้รับการเป็นผู้บริหารทำให้กัปตันเนี่ยมีความมั่นใจมากกว่าผู้ช่วยนักบิน ซึ่งการคัดเลือกนักบินของการบินไทยสมัยนั้น จะใช้วิธีเอาผู้เชี่ยวชาญมาคัดเลือก ซึ่งผลการคัดเลือกจะแสดงออกมาในลักษณะชัดเจนว่า นักบินคนนี้สามารถเป็นกัปตันได้ในอนาคตหรือไม่ หรือนักเรียนคนนี้สามารถเป็นได้แค่นักบินผู้ช่วย นั่นก็คือตลอดชีวิตการทำงานคุณจะไม่สามารถเลื่อนขั้นมาเป็นกัปตันได้ นะซึ่งนักบินผู้ช่วยในการบินครั้งนี้เป็นนักบินผู้ช่วยถาวร ซึ่งไม่มีโอกาสที่จะได้รับการเสนอให้เป็นกัปตัน การขาดความมั่นใจของนักบินผู้ช่วยทำให้เมื่อเช้าเนี่ยไม่กล้าทักท้วงกัปตัน ถึงแม้ว่าจะเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติแล้วก็ตามแต่ ขณะที่ตัวกัปตันกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันทำให้เกิดความเครียดและความกดดันจากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมเทือกเขาสูงชัน สภาพอากาศที่ไม่เต็มใจ และอุปกรณ์ร่องลงที่ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ บวกกับตัวสนามบินเองมีที่จอดยากกว่าปกติทำให้การบังคับเครื่องบินของกัปตันไม่ดีเท่าที่ควร โดยทางกัปตันได้หักเลี้ยวมากกว่าจำเป็น แทนที่เครื่องบินเนี่ยจะยูเทิร์นแค่ 180 องศา แต่กลับกลายเป็นว่าเครื่องบินทำการยูเทิร์นถึง 330 องศา ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับการบินเป็นวงกลมนะครับ ในขณะที่หอบังคับการได้สั่งการให้เครื่องบินคุมเพดานบินไว้ ด้วยทัศนวิสัยไม่ดีทำให้นักบินเข้าใจว่าเครื่องบินกำลังมุ่งหน้าไปทางทิศใต้นะฮะ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยเครื่องบินกำลังมุ่งหน้าไปสู่เทือกเขาหิมาลัยทางทิศเหนือ จนทำให้เครื่องบินชนเข้ากับเทือกเขาหิมาลัยที่มีความสูงถึง 11,500 ฟุต ส่งผลให้เครื่องบินแหลกละเอียด และก็ผู้โดยสารเสียชีวิตทั้งลำ ไม่มีใครรอดชีวิตแม้แต่คนเดียว บวกกับเจ้าหน้าที่ที่คุมการจราจรทางอากาศของสนามบินตรีภูวันในวันนั้น เจ้าตัวเนี่ยเพิ่งมาฝึกงานได้แค่ 9 เดือนเองนะฮะจากการสอบสวนเนี่ยพบว่าเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวได้ยื่นลำดับความสำคัญของเครื่องบินผิดไปโดยให้ความสำคัญกับเครื่องบินที่จะลงจอดต่อจากเครื่องการบินไทยไฟท์นี้แทนนะนอกจากนี้เจ้าหน้าที่หอบังคับการบินยังไม่ได้ตอบคำถามของกัปตันถึงแม้จะเป็นการถามย้ำกลับไปหลายรอบก็ตามแต่บวกกับภาษาอังกฤษของเจ้าหน้าที่ทางภาคพื้นดินที่ค่อนข้างยากเนื่องจากเป็นภาษาอังกฤษสำเนียงอินเดียและสภาพพื้นที่เทือกเขาสูงนะทำให้สัญญาณการติดต่อสื่อสารระหว่างนักบินกับหอบังคับการบินมามาหายหายติดติดขาดขาดและสนามบินตรีภูวันในวันนั้นก็ยังไม่มีเรดาร์ทำให้เจ้าหน้าที่ที่หอบังคับการบินไม่รู้ตำแหน่งที่แน่ชัดของการบิน หลังเกิดอุบัติเหตุเครื่องบินตกนะครับท่าอากาศยานตรีภูวันได้มีการติดตั้งเรดาร์ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนทางการบินไทยเนี่ยได้มีการยกเลิกการจับคู่นักบินที่นักบินผู้ช่วยมีอายุห่างจากกัปตันมากกว่า 10 ปีขึ้นไปและมีการนำเอาเหตุการณ์อุบัติเหตุที่มีการบินชนกับเทือกเขาหิมาลัยที่สนามบินตรีภูวันมาฝึกอบรมและสอนให้กับนักบินรุ่นต่อไปได้ศึกษาเล่าเรียนนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตการที่ผ่านมาในห้วงของปี 2535 กับเครื่องบินของไทยไฟท์ที่พุ่งชนเทือกเขาหิมาลัยนะครับและล่าสุดนี้ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นลักษณะเดียวกันที่ประเทศเนปาลเช่นกันนะครับหากมีข้อมูลอะไรก็ตามแต่ที่ผิดพลาดหัวหน้าเผ่าต้องขออภัยด้วยสวัสดีครับ